สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์หน่อยแน่ในการทำดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2564 ค่ะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ตรงนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยแล้วก็ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทยนะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ <laughs> อาจารย์วางไพ่ไว้หมดแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะคะ ดูสดบ้างดูแบบวางไพ่ไว้ก่อนบ้างนะคะ แต่วางไพ่ไว้ก่อนก็เหมือนอาจารย์ได้มีเวลาดูนะคะ ก็อาจจะทำนายได้แบบ ทีเดียวแบบรวดเดียวไปเลยนะตรงนี้นะคะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตัวตนของชาวมังกรเป็นไงบ้างนะตรงนี้นะคะ อาจารย์ใช้หลักของการวางไพ่แบบจักรราศีนะตรงนี้นะคะ ใช้หลักโหราศาสตร์ไทยด้วยนะคะ ตัวตนของคุณนะตรงนี้นะคะ Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ ชาวมังกรกำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับตัวคุณเองด้วยก็ได้นะในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะ ขวนขวายหาความรู้หรือทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ เหมือนเป็นเดือนที่ชาวมังกรน่ะไม่อยู่นิ่งนะคะ หรือมันมีปาฏิหาริย์อะไรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวมังกรเองเข้ามานะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานใหม่นะ งานใหม่ขึ้นมาเป็นเรื่องของ เด็กถือเหรียญนะคะ มีคนให้โอกาส มีคนชักชวนนะคะ ให้คุณไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ อาจจะเสนอในเรื่องของเงินหรือเรื่องอะไรที่แบบคุณพึงพอใจนะคะ เพราะฉะนั้นชาวมังกรหลายๆท่านนะคะ ในเดือนนี้บางคนอาจเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายนะคะ หรือไปทำงานที่ใหม่ก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ถ้าคนที่ทำงานประจำเป็นยังไงนะคะ เป็นไพ่ของ1เหรียญนะคะ คนที่ทำงานประจำที่เงินเดือนหรืออะไรเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะคะ ยังสามารถทำตรงนี้ได้อยู่นะคะ แต่เหมือนกับว่างานที่คุณทำเนี่ยนะคะ มันมีไพ่ของ The World เข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานออนไลน์ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับ Import Export นะคะ เทคโนโลยีการสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ย เหมือนในเดือนนี้มันกลับมามีความคืบหน้า มันมีชื่อเสียงโด่งดัง หรือมันมีความปังๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้นกว่าเดือนที่แล้วนะคะ ใครที่คิดว่า เราแบบไปไม่สุดสักทีเนี่ย ปีนี้ เอ้ย ไม่ใช่เดือนนี้นะคะ มันเริ่มจะเห็นแววนะคะ เห็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เรามีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือเรามีฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้น เราติดต่อกับลูกค้าต่างประเทศได้มากขึ้น มีการเปิดโอกาสอะไรที่มันเข้ามามากขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่ของ Temperance แล้วก็ The World อะนะคะ มันเป็นไพ่ของ Major Arcana เป็นไพ่ชุดใหญ่ ซึ่งมีพลังมากๆนะคะ แล้วพอมาอยู่คู่กันเนี่ย มันกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ หรือใครที่ทำงานตอนนี้นะคะ แล้วคิดจะหาโอกาสนะคะไปทำงานต่างประเทศนะคะจะมีลู่ทางใหม่ๆมีโอกาสมีคนมาเสนอให้คุณนะโอกาส Go Inter ก็มีด้วยนะคะชาวมังกรนะคะหรือใครที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วนะคะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานนะคะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของคุณนะในช่วงนี้มันเริ่มมีการลงตัวมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะ ส่วนเรื่องของคนที่ จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคนที่รับราชการงานวิสาหกิจหรือในงานบริษัทนะคะ The World นะคะคุณมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนได้มีตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นนะ The World ตรงนี้นะคะมีลูกน้องหรือบางคนจาก หัวหน้านะคะในหน่วยงานนี้ย้ายไปคุมระดับภาคนะคะหรือบางคนย้ายไปคุมระดับภาคพื้นเอเชีย <laughs> อะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นไพ่ของ The World นะคะนะไพ่ขึ้นมาใหญ่อะนะคะไพ่ขึ้นมาพลังดีมากนะตรงนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของงานนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ตกงานก็มีโอกาสได้งานใหม่นะได้งานที่ถูกใจด้วยนะคะหรืองานที่ถูกใจแล้วคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพราะว่าคุณอาจจะไม่เรียนมาตรงสายนี้แต่คุณกลับจะทำได้ดีนะคะคุณเป็นราชินีไม้เท้าหรือราชาไม้เท้าแล้วก็ Temperance นะคะอะไรที่อาจจะไม่เคยทำมาก่อนคุณสามารถทำได้ดีนะคะโดยที่อาศัยการเรียนรู้ด้วยตนเองหรือใช้พรสวรรค์ของคุณก็ได้นะคะเพราะว่าชาวมังกรคุณก็เป็นคนที่มีของนะราชาหรือราชินีไม้เท้าตรงนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์หยิบให้ดูนะคะเป็นคนที่เก่งหลายด้านด้วยเป็นคนที่มีเหตุผลเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความนิ่งมีความกระตือรือร้นแอคทีฟมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัว นะคะมันเป็นอะไรที่มันลงตัวนะคะถ้าคุณได้มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆนะแล้วก็ภายใต้ตัวคุณตรงนี้มันเป็นฐานของเดทนะคะการจบกับสิ่งเก่าที่ไม่ดีอะไรที่ทำให้คุณอึดอัดคุณรู้สึกเบื่อคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะคุณจะเดินออกมาจากตรงนั้นนะคะจบกับสิ่งเก่าๆที่มันเหนี่ยวรั้งชีวิตของคุณไว้แล้วไปต่อกับชีวิตของคุณ นะตรงนี้นะคะชาวมังกรหลังจากที่คุณลังเลอยู่นานก็ได้นะตรงนี้คุณอาจจะตัดสินใจ สับสนนะคะจะไปดีไม่ไปดีนะคะจะเอายังไงดีเนี่ยนะคะในเรื่องงานเรื่องอะไรตรงนี้นะคะแต่ในที่สุดนะคะถ้าคิดว่าสิ่งเก่าๆตรงนี้งานเก่าๆหรืออะไรที่คุณทำตรงนี้มันไม่ดีเนี่ยเหนี่ยวรั้งชีวิตคุณไว้คุณก็จะไป นะอันนี้สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่องงานเรื่องอะไรนะคะแต่สำหรับคนที่ยังดีอยู่นะตรงนี้ในตำแหน่งหน้าที่การงานมีความก้าวหน้านะคะชีวิตของคุณในเรื่องงานเนี่ยยังไปต่อได้นะคะเรื่องเงินเรื่องอะไรนะคะ7เหรียญนะคะยังเข้ามาสม่ำเสมอนะน่าจะเป็นคนที่เป็นเงินเดือนประจำแล้วก็เหมือนกับ ยังได้เงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มี1เหรียญอยู่ในตำแหน่งของกัมมะในตำแหน่งของการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องงานอาจจะได้ทั้งปรับตำแหน่งได้ เงินเดือนประจำที่เพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่า3เหรียญนะคะ ลาภะตรงนี้เงินประจำตำแหน่ง นะคะ โอ้ย ดวงปังนะคะ เรื่องงานนะตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำที่มีโอกาสที่ดีแล้วคุณอยู่ต่อ หรือคุณมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตรงนี้นะคะ หรือบางทีไปทำงานที่ใหม่แล้วได้ตำแหน่งที่ดี ตำแหน่งที่ใหญ่นะ ได้เงินประจำตำแหน่งได้สวัสดิการที่ดีกว่าที่เดิม แบบนี้ก็ได้นะคะ คนที่ทำธุรกิจเป็นยังไงบ้างนะคะ ธุรกิจของคุณนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศดีมากๆนะคะ เป็นเดือนที่ลาภะนะคะ 3เหรียญนะคะ ลาภะ3เหรียญโชคลาภมาจากการทำงานนะคะ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เข้ามาอุดหนุนกันนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ 3เหรียญแล้วก็ The World นะ อยู่ภายใต้ The World ขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะนั้นเหมือนกับตัวคุณเองนะ ชาวมังกร ถ้าคุณทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ มันมาจากความสามารถ มันมาจากความซื่อสัตย์อะ มีฐานลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็ได้รับชื่อเสียง ได้รับการยอมรับ หรือได้รับการบอกต่อนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นนะคะ มีลูกค้าเข้ามามากขึ้นนะคะ บางทีอาจจะรับออเดอร์ไม่ทันเลยก็ได้นะ ตัวนี้นะคะ ใครที่เริ่มงานใหม่ๆนะ เป็นกิจการส่วนตัวนะ อาจารย์ว่ามันมีลู่ทางนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้ความทันสมัยของคุณนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงนะ Temperance เปลี่ยนแปลงปรับปรุงกิจการเก่านะคะ หรือ Death ตรงนี้นะคะ Death แล้วก็เป็นราชินีไม้เท้า เซ้งกิจการของใครมาแล้วคุณเอามา ปรับปรุง เอามาเปลี่ยนแปลงนะ แล้วปรากฏว่ามันปังมากขึ้นนะ มันเป็น The World มันเป็น1เหรียญนะคะ บางทีถ้าคนที่เขาขายกิจการให้คุณแล้วเขากลับมาเห็นเขาจะแบบโอ๊ย เขาไม่น่าขายกิจการให้คุณเลยนะคะ ว่าคุณทำแล้วมันปัง มันน่าอิจฉามากๆนะคะ ทำให้เจ้าของเก่าถึงกับเสียดายเลยก็ได้นะคะ ชาวมังกร ถ้าคุณจะทำงานอะไรที่เป็นงานฟรีแลนซ์ได้ไหมนะคะ ได้นะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็น The World ขึ้นมานะคะ เหมือนกับ The World 3เหรียญนะคะ ความสามารถของคุณดีอยู่แล้ว มีของอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เป็นโชคลาภในเรื่องการงานด้วยนะคะ ใครที่คิดจะรวยพรุ่งนี้นะคะ ถ้าโชคลาภเป็น3เหรียญมีไหม โชคลาภจริงๆมาจากเรื่องงานมากกว่า แต่ว่ามันเป็นตำแหน่งของการเงินที่ขึ้นมาตำแหน่งลาภะอาจจะมีบ้างนะคะ หรือเลขท้าย3ตัว2ตัว <laughs> นะคะ เป็น3เหรียญขึ้นมานะ ตรงนี้นะคะ มีลุ้นนะ พรุ่งนี้มีลุ้นนะคะ มี Temperance อาจจะมีโชคลาภอะไรเข้ามาด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลงดีๆในชีวิตนะคะ เลขบ้านใหม่ เลขรถใหม่นะคะ เลขที่บริษัทใหม่ เลขที่สำนักงานใหม่ นะคะ ลองเอามาเสี่ยงโชคดูนะ ตรงนี้นะคะ การเงินของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินของคุณนะ อาจารย์ว่าเดือนนี้มี7เหรียญด้วยนะ 7เหรียญในตำแหน่งของมรณะ ทีนี้ถ้า7เหรียญในตำแหน่งของมรณะเนี่ย มันอาจจะเป็นเงินที่ได้จากทุกขลาภนะคะ ระวังมีเดทด้วยนะ ระวังการเจ็บป่วยนะคะ เจ็บป่วยอุบัติเหตุ แล้วได้เงินจากการประกันนะคะ หรืออุบัติเหตุ เรื่องรถนะคะ ได้เงินเคลม ได้ค่าชดเชยนะคะ หรือบางคนออกจากงานได้เงินชดเชยนะคะ จากบริษัทตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ นะแต่ว่าการเงินของชาวมังกรนะจะรู้สึกว่ามันมีเข้ามาเรื่อยๆแล้วในช่วงนี้นะคะคุณเป็นคนที่เหมือนกับขยันทำงานนะตรงนี้นะคะมีไพ่ของ อัศวินเหรียญขึ้นมานะคะในตำแหน่งของกดุมภะการเงินนะคะชาวมังกรขยันหาเงินมากๆเลยนะคะในช่วงเดือนกันยายนนะตรงนี้นะคะ คุณหาลู่ทางใหม่ๆเนี่ยสองไม้เท้าในตำแหน่งของสัจจะนะคะคุณติดต่อสื่อสารนะคะคุณไม่อยู่เฉยอะนะคะคุณพยายาม เขาเรียกว่าอะไรอะ บางคนก็ดิ้นรนบางคนก็พยายามดิวกับลูกค้าใหม่ๆนะตรงนี้นะคะเนี่ยแล้วมันทำให้คุณมีช่องทางมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะนะคะพอมันอยู่ตัวเนี่ยลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนี่ยจะเยอะมากๆเลยนะคะชาวมังกรนะสิ่งที่คุณได้พยายามขยันขันแข็งปูทางที่สำเร็จอย่างสวยงามให้กับตัวคุณเองเอาไว้นะเพราะนั้นอะไรที่คุณทุ่มเทไปนะในช่วงต้นเดือนนะอาจารย์ว่าไม่ทันไรอะนะคะแค่กลางเดือนปลายเดือนเนี่ย มันก็จะเริ่มเห็นผลนะเริ่มเห็นกำไรเริ่มเห็นผลสำเร็จตรงนี้เข้ามาแล้วนะคะเป็นเดือนที่คุณขยันหาเงินมากๆเลยนะการเงินของคุณเป็นอัศวินเหรียญนะคะตรงนี้ มีเรื่องอะไรอีกคะที่อาจารย์ต้องทาย มีเรื่องของสุขภาพนะคะเป็นเดทระวังเรื่องอุบัติเหตุนะระวังอุบัติเหตุระวังในเรื่องของ การขับรถขับลาในที่มืดที่กลางคืนตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะเนี่ยอุปสรรคของคุณนะอริมีตำแหน่งของ2ดาบนะ2ดาบแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับสายตานะคะระวังขับรถกลางคืนแล้วก็ระวังประมาทเลินเล่อ จะเลี้ยวจะอะไรไม่ทันมองอะนะคะไป อาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆนะคะหรือระวังมีปัญหาสายตานะคะอาจจะต้องไปตัดแว่นไปอะไรใหม่หรือเปล่านะตรงนี้นะคะ ในเรื่องการเรียนนะในเรื่องการเรียนของคุณนะคะตรงนี้ เป็น Temperance นะคะเป็น The World นะคะการเรียนออนไลน์นะคะเหมือนกับว่าน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานะในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่คุณพยายามแบบมีวินัยให้กับตนเองนะคะสองไม้เท้าแล้วก็ Temperance แล้วก็อัศวินเหรียญพยายามตั้งหน้าตั้งตานะคะที่จะแบบเหมือน มีการแบ่งเวลามีการตั้งใจเรียนนะคะมีการทำงานทำอะไรอะนะคะอาจจะมีคุณแม่หรือมีผู้ใหญ่ที่คอยผลักดันนะคะคอยดูคุณอยู่คุณก็รู้สึกว่าคุณต้องทำให้เขาภูมิใจทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเราทำได้เราตั้งใจเรียนเราเป็นผู้ใหญ่เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคะความเป็น The World ตรงนี้ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะอาจจะมีงานอะไรบางอย่างนะคะน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะมีจ็อบเล็กๆมีอะไรบางอย่าง มีหน้าที่โพสต์ลงใน YouTube กลุ่มใน LINE กลุ่มหรือในอะไรบางอย่างตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะเล่นกันสนุกๆนะคะระหว่างตัวคุณระหว่างเพื่อนๆนะคะเพราะตรงนี้นะคะ Temperance นะคะมันเป็นอะไรที่มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะสร้างบรรยากาศในการเรียนออนไลน์นะคะควบคู่ไปกับว่าการได้มี ความสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะใน ในแบบที่มันอบอุ่นมากขึ้นเนี่ยมันเป็น6เหรียญนะคะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนแปลงบรรยากาศในการเรียนออนไลน์หรืออะไรบางอย่างให้มีความสนุกสนานเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะหรืออาจจะเจอกับอาจารย์ที่เขาเข้าใจสอนนะมีมุกตลกมีมุกอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสนุกสนานไปกับการเรียนมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะชาวมังกร มีเรื่องอะไรอีกที่อาจารย์ต้องดูให้นะคะเรื่องทุนการศึกษามีโอกาสไหมใครอยากได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศมี The World มี7เหรียญโอ้ยเดือนนี้นะคะ Temperance แล้วก็1เหรียญด้วยนะคะโอกาสเรื่องทุนนะหาโอกาสดีๆเข้ามานะตรงนี้นะคะมีโอกาสที่ได้ทุนในเรื่องของการศึกษาใครที่ติดต่อไปนานแล้วอาจจะได้ข่าวดีเรื่องทุนการศึกษามาในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็ได้นะคะหรือใครที่อยากจะเดินทางไปนะอาจจะได้ไปในกรณีพิเศษก็ได้นะคะสุภะเป็น The World สุภะคือการเรียนการศึกษาต่อเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะบางคนชาวมังกรมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะไม่รู้ว่าเรื่องงานหรือเรื่องเรียนนะคะแต่มันมีโอกาส หรือบางคนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศก็อาจจะเป็นไปได้นะ Temperance แล้วก็ The World นะคะอัศวินเหรียญตรงนี้อาจจะเป็นคนรักของคุณที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ต่อสู้ฝ่าฟันกับการทำวีซ่ากับการอะไรวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าแต่งงานมานานแล้วนะคะแล้วก็มันอาจจะ ได้รับข่าวดีในเดือนกันยายนได้มีการเดินทางนะคะไปอยู่ด้วยกันนะคะหรือว่าเขาเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะคนรักของคุณใครที่อยู่ไกลนะตรงนี้นะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยนะคะ งั้นเรามาดูความรักกันต่อเลยดีกว่านะคะความรักของคนที่โสดคนโสดเป็นยังไงบ้างตำแหน่งปุตตะคุณมีเด็กถือเหรียญเข้ามานะคะบางทีคุณอาจจะได้เจอกับคนที่อายุ ต่างจากคุณนะคะอาจจะอายุน้อยกว่าอายุอ่อนกว่าคุณก็ได้นะตรงนี้นะคะแล้วเหมือนเขาเข้ามาจีบเข้ามาแบบว่าให้ความสนใจอะนะคะ คุณจะชอบไหมสองดาบคุณลังเล นะคะคุณลังเลนะคะชาวมังกรแต่เหมือนกับว่าความรักที่คุณจบมันไปอะนะคะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกยังเจ็บๆอยู่อะนะคะยังไม่กล้าที่จะผีผามไปลงเอยกับใครไปชัดเจนกับใครนะอาจจะดูๆไปก่อนนะคะแต่เหมือนกับการเข้ามาของคนคนนี้นะคะคนโสด Temperance นะคะเขาเข้ามาแล้ว เขาหยิบยื่นโอกาสดีๆนะคะหรือเขาสร้างโอกาสดีๆให้กับคุณก็ได้นะคะแล้วมันทำให้ตัวคุณเองกับตัวเขาอะ มันเริ่มมีความเขาเรียกว่าอะไรอะปรับตัวเข้าหากันนะตรงนี้นะคะความเป็น6ถ้วยความเป็น The World นะคะอาจจะเป็นคนรักที่มาจากรักทางไกลรักออนไลน์นะคะ The World อาจจะเป็นคนที่มาจากต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลนะคะต่างภาษาต่างวัฒนธรรมกับเราเลยก็ได้นะคะ แล้วจบด้วยเด็กถือถ้วยนะตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองอะนะคะ พอมีความรักนะ อาจจะดูเด็กลงมากๆเลยก็ได้นะตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะคบเด็กด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้หรือว่า ไพ่อาจสลับตัวตนกันนะคะ ตัวคุณเป็นเด็กถือเหรียญตัวเขาเป็นราชาหรือราชินีไม้เท้าก็ได้นะคะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณก็ได้นะ แต่อาจจะมีอายุแตกต่างกันนะ สุดท้ายความรักของคุณนะคนโสดนะคะ การเริ่มต้นใหม่ตรงนี้นะคะ เด็กถือถ้วยอะนะคะ มันเต็มไปด้วยความหวานชื่นอะนะคะ แล้วเหมือนกับ มันเป็นอะไรที่ตัวคุณกับตัวเขาอะสามเหรียญมันเริ่มเรียนรู้ มันเริ่มมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เหมือนมันจูนกันติดนะ มันจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ คนโสด เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้อย่างละเอียดนะคะ ในดวงความรักอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แยกคลิปให้อีกทีนึง เดี๋ยวตรงนี้ขอดูให้คร่าวๆไปก่อนนะคะ ชาวมังกร คนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่นะ อาจารย์จะทายออกเป็น2กรณีนะตรงนี้นะคะ คนที่มีคู่นะคะ ที่ตัวคุณกับคนรักของคุณเนี่ย อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจอะไรกันนะคะ แล้วมันจบปัญหาจบความขัดแย้งตรงนี้ไปนะคะ 2ดาบแล้วก็เดทนะคะ กลับมา Temperance นะคะ กับ6ถ้วย มีความรักที่หวานชื่นต่อกันใหม่นะคะ The World กลับมาสร้างครอบครัวด้วยกัน 1เหรียญกลับมาเป็นไปในทางเดียวกันนะคะ หรือว่าใครมีลูกนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ กลับมาช่วยกันดูแลลูก กลับมาช่วยกัน สร้างความมั่นคง ความสุข ความอบอุ่นในครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะ ตรงนี้นะคะ หรือในการที่เป็นคู่บางคนนะคะ คู่บางคนตรงนี้นะคะ อาจจะมี ความรักนะคะ ความรักที่มาจากคนรักเก่านะคะ คนรักเก่า6ถ้วยกลับมานะคะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วสุดท้ายเหมือนกับคุณสองจิตสองใจว่าจะเลือกใครรักครั้งเก่าหรือรักครั้งใหม่นะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณมีโอกาสนะคะที่จะเลือกนะคะ เดทตรงนี้นะคะ เดทขึ้นในตำแหน่งของอุปสรรคนะคะ เลือกจบกับรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ แล้วกลับไปหาความรักครั้งเก่า นะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ตัวคุณน่ะอาจจะรอคอยเขามานานก็ได้ตรงนี้นะคะ เนี่ยคุณกล้าเปลี่ยนแปลงเพื่อเขาก็ได้นะคะ บางคนยังรัก มีความรักครั้งเก่าที่มันยังติดอยู่ในหัวใจมากๆนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะมีบางคนที่ตัดสินใจเลิกกับคนรักนะคะ แล้วกลับไปหาความรักครั้งเก่านะ ตรงนี้นะคะ กลับไปสร้างโลกใบเดียวกันอย่างที่เคยฝันไว้ด้วยกันน่ะนะคะ เพราะนั้นอาจจะเป็น2ทางนะ จบปัญหาแล้วมาเข้าใจกันก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีความรักครั้งเก่าเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือคุณกับเขาเนี่ยก็คือรักครั้งเก่าของกันและกัน นั้นตรงนี้ก็ จะ อยู่ด้วยกันกลับมาเข้าอกเข้าใจกันรักกันหวานแหววเหมือนเดิมนะคะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีเดทนะคะ มี2ดาบ มีเด็กถือเหรียญนะคะ เหมือนตัวคุณกับตัวเขาอะเป็นความรักครั้งเก่าของกันและกันก็ได้นะตรงนี้นะคะ Temperance กันกลับมาหากันตรงนี้นะคะ มันเหมือนกับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ เพราะว่าตัวเขาหรือคุณน่ะ The World มันมีการสร้างครอบครัวมีครอบครัวของตัวเองอยู่แล้ว พอกลับมาตรงนี้นะคะ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะ เดทนะคะ แล้วก็ สองดาบ มีความสงสัยไม่แน่ใจว่าจะไปต่อกันยังไงนะคะ หรือมันอาจจะต้องจบไปหรือเปล่า มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายนะ ความเป็น6ถ้วยนะคะ ความเป็น7เหรียญ เหมือนคุณสองคนน่ะยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันค่อนข้างมากนะคะ ยังไม่อยากปล่อยมือจากกันนะตรงนี้นะ 7เหรียญ The World นะคะ เหมือนยังคุยกัน ยังสร้างโลกใบเดียวกันอยู่ นะคะ สุดท้ายนะอาจารย์รู้สึกว่าตัวคุณกับตัวเขาอะนะคะ ตัวคู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ยังมีความรักที่ยังไม่อยากปล่อยมือจากกันนะ เป็นความรักที่ตัวเขาเนี่ยอาจจะช่วยเหลือดูแลหรือว่าสนับสนุนคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินหรืออาชีพที่คุณอยากทำก็อาจจะช่วยลงทุนหรืออะไรตรงนี้ให้ด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเจอเนี่ย สปอร์ตใจดี <laughs> นะคะ เป็นอัศวินเหรียญนะคะ เป็นคนที่สปอร์ตใจดีนะ เป็นคนที่ เหมือนพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะ take care เราอะนะคะ ถ้าเขาจบกับปัญหาของเขาได้นะ เป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ แต่ว่าณตรงนี้นะคะ มันจบด้วยเด็กถือถ้วย คือมันมีความรักต่อกันนะ แต่ว่าการได้กลับมาสร้างครอบครัวกันเนี่ย อาจจะยังต้องรอคอยอีกนิดนึง นะคะ แต่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีๆเข้ามานะ ตรงนี้นะคะ เป็น Temperance แล้วก็เป็น The World นะคะ อาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างว่าสิ่งที่เขากำลังแก้ปัญหาเนี่ย มันใกล้จะจบแล้ว มันใกล้จะเคลียร์ทุกอย่างได้แล้วก็ได้นะ อาจจะมีข่าวดีเข้ามานะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ดูแล้วมีลุ้นนะคะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อในดวงความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานตรงนี้ของตัวคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวคุณชาวมังกร Strength นะคะ Temperance แล้วก็7ไม้เท้า เป็นช่วงเวลาที่คุณเข้มแข็ง คุณกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณกล้าเดินไปหาลู่ทางใหม่ๆนะคะ คุณพยายามแล้วก็อดทนแล้วก็ใจสู้มากๆนะคะ ความเป็น7ไม้เท้า สู้อย่างมีเป้าหมาย สู้เพื่อไปสู่ความสำเร็จที่งดงามนะคะ อนาคตที่สดใสของชาวมังกรนะ ตรงนี้นะคะ ส่วนในไพ่ Oracle ชุดนี้นะคะ คุณได้ไพ่ของนกกระเรียนนะ เป็นอะไรที่เหมือนกับตัวคุณน่ะ บางคนเป็นความรักครั้งเก่านะคะ บางคนเป็นความรักปัจจุบันแต่รักกันมานานแล้วก็ได้นะคะ เนี่ย รอคอยความรัก รอคอยรักเก่ากลับมานะคะ หรือคนโสดรอคอยความรักที่จะเข้ามานะคะ มีโอกาสที่ได้เจอค่อนข้างสูงนะ มีไพ่ของ The Man นะคะ The Man เป็น loving เป็นคนรักที่เป็นผู้ชายนะตรงนี้นะคะเข้ามาด้วยนะ แล้วก็มีไพ่ของความโชคดีนะคะสำเภาทองของคุณนะคะการเดินทางไปสู่ความสำเร็จนะคะในเรื่องงานในเรื่องเงินนะตรงนี้นะคะเหมือนชีวิตมันต้องก้าวไปข้างหน้านะคะชาวมังกรคุณหยุดอยู่กับที่ไม่ได้นะคะ มันมีอะไรผลักดันที่ทำให้คุณต้องแบบเดินเร็วๆหรือบางคนถึงขนาดวิ่งเลยก็ได้นะคะตรงนี้ มีไพ่ของ emotional healing ด้วยนะคะเหมือนตัวคุณนะคะจะช่วย ดูแลจิตใจ นะคะทำใจได้นะคะสำหรับอะไรที่ถ้ามันไม่ใช่ของเราแล้วมันต้องจบไปนะคะคุณจะเยียวยาจิตใจตัวเองได้นะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเข้มแข็งนะ Strength ตรงนี้ก็ขึ้นมาด้วยนะคะ Strength ตรงนี้ นะคะ มีไพ่ของ walk away นะคะมันมี death ตรงนี้นะคะ death แล้วก็ walk away นะคะอะไรที่ไม่ใช่ไม่ดีคุณจะเดินออกมานะชาวมังกรนะคะมันเป็นเดือนที่เหมือนกับว่าคุณต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอะนะคะให้กับชีวิตของตัวคุณนะ ไพ่ของอะไรเอ่ย Express your individually อ๋อเหมือนกับตัวคุณนะคะจะแสดงเอกลักษณ์ของตัวคุณออกมาแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมานะคะอะไรที่คุณทนอยู่แล้ว คุณต้องไม่เป็นตัวของตัวเองหรือสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยคุณจะไม่ทนนะคะชาวมังกรคุณจะกล้าสู้เพื่อตัวเองนะ Strength ตรงนี้นะคะแล้วก็ อะไร express your individually นะคะ มีไพ่ของอะไรอีกนะคะ wise leader นะคะ you are a beacon for others นะคะเหมือนตัวคุณเองเป็นคนที่สร้างประโยชน์นะคะหรือ เกื้อหนุนนะคะอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆเสมอนะตรงนี้นะคะเป็นผู้นำทางสติปัญญานะคะคนที่คิดแก้ปัญหาให้กับคนอื่นๆนะคะหรือสร้างสรรค์ผลงานอะไรที่ดีๆขึ้นมานะคะชาวมังกร Joy and Delight ว้าวมันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าชาวมังกรเองอะนะคะจะพยายามเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสุขนะคะชีวิตที่มีความสุขชีวิตที่ ไปด้วยกันกับแสงสว่างนะคะสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ แสงสว่างแห่งความสำเร็จแห่งความสดใสแสงสว่างแห่งความรักด้วยก็ได้นะคะ มาดูก่อนนะคะว่าตรงนี้บอกว่าอะไร Discovering Truth อาจจะเป็น คุณอาจจะต้องพบกับความเป็นจริงอะไรบางอย่างนะความลับของใครบางคนที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณไว้นะคะ หรือในทางกลับกันนะตรงนี้นะคะคนรักของคุณเนี่ยความรักเก่าของเขากลับมานะเขาปิดบังคุณไว้นะคะแต่ในที่สุดตรงนี้คุณไปล่วงรู้ความลับก็ได้อย่างที่คุณสงสัยนะคะเพราะนั้นเดทตรงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจบกันนะคะถ้าเจอคนรักแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะอาจารย์ว่า Temperance นะคะ อะไรที่ไม่ดีแล้วคุณจบไปแล้วคุณเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองนะชาวมังกรนะ มันเป็นอะไรที่คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นการพัฒนานะคะ พัฒนาจิตใจของคุณให้รู้จักยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้เข้าใจอะไรที่มันไม่สมหวัง อะไรที่อาจจะทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ความเป็นจริงของชีวิตสัจธรรมของชีวิตมากขึ้นนะคะ เหมือนกับในเดือนนี้นะคะ คุณจะสู้แต่สู้ในแบบที่มันเป็นไปได้นะคะ ไม่ใช่สู้แบบดื้อรั้นหัวชนฝานะ เพราะ Strength เนี่ยจริงๆเป็นไพ่ของคนที่ฉลาดแล้วก็มีสติปัญญา แล้วก็คุณได้ไพ่ของ The World นะคะ The World จริงๆเป็นไพ่ใบสุดท้ายของ Major Arcana นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะคือ The Fool นะคะ The Fool คือการเริ่มต้นนะคะ เป็นหมายเลข0นะคะ เหมือนเด็กทารกอะอิสระไม่กลัวอะไรอะนะคะ เหมือนน้องหมาน้องแมววิ่งเล่นไปทั่วไม่กลัวภยันอันตรายอยากรู้อยากเห็นนะคะ ตรงนั้น มองโลกในแง่ดีนะคะ แต่พอเป็นไพ่ของ The World แล้วเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนคุณเข้าใจชีวิตคุณผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ หรือช่วงโควิดที่ผ่านมาคุณต้องเจอกับการสูญเสียนะคะ ต้องเข้าใจกับสัจธรรมของชีวิตนะ เพราะนั้นในช่วงนี้นะคะ หรือว่าเดทตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะเสียญาติเสียครอบครัวเสียใครบางคนที่คุณรักไปก็ได้นะ ตรงนี้อาจารย์ก็เสียใจด้วยนะคะ แต่เหมือนกับคุณจะพยายามเข้าใจชีวิตนะคะว่าชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้เองนะคะ ความตายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่าความตายเนี่ยมันอยู่กับเราทุกเวลาเนี่ยมันเป็นจริงนะคะ บางคนเนี่ยเพิ่งเจอกันไม่กี่วันมาก่อน ตอนนี้อ้าวรู้ข่าวติดโควิดเสียชีวิตนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ตัวเราอะนะคะ พยายามทำใจ พยายามเข้าใจสถานการณ์หลายๆอย่างนะคะ เราก็พยายามปรับตัวนะคะ เปลี่ยนแปลง แต่ไม่ให้ตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะกังวลหรือมีความทุกข์มากเกินไปนะ แล้วก็คุณมีไพ่ของ Strength ขึ้นมาด้วยนะคะ Strength แล้วก็ไพ่ของ The World นะคะ การพัฒนาในแง่ของจิตใจ การพัฒนาในแง่ของจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะ เป็นเดือนที่เหมือนกับว่าชาวมังกรเองเนี่ยนะคะ เข้าใจชีวิตแล้วก็พร้อมนะคะ พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองให้ไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเข้ามาในเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ การเข้ามาทำยังไงให้ใจเรานิ่ง ใจเราสงบ ใจเรามีความสุขอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ ค่ะ เพราะนั้นตรงนี้เป็นเดือนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตของชาวมังกรนะคะ หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงจากภายใน inner world ของเรานะคะ ในการที่ทำให้เราเป็นไพ่ของ The World ตรงนี้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์หน่อยแน่เองก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่ามันจะมีปัญหาชีวิตอะไรเข้ามานะคะ เราต้องผ่านมันไป เราต้องเรียนรู้มันนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังแก้ไม่ได้เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราอยู่ได้อยู่เป็นนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอกับเรื่องราวอะไรที่อาจจะมีความทุกข์หรืออะไรตรงนี้นะคะ เราก็จะผ่านมันไปได้นะคะ ผ่านไปได้ด้วยความเข้าใจ ผ่านไปได้โดยที่ไม่ทุรนทุรายไม่ไปทุกข์ร้อนกับมันมากเกินไปนะคะ เพราะนั้นเมื่อใจคุณนิ่งใจคุณเย็น คุณจะมีความสุขง่ายขึ้น นะคะ ไม่ร้อนรนไม่กระวนกระวายนะคะชาวมังกรนะ เพราะนั้นเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ดีใจด้วยนะคะค่ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กับอาจารย์หน่อยแน่ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ